หมดยุควีซ่าทองคำออสเตรเลียสั่งโละ Golden Visa ให้บรรดาเศรษฐีต่างชาติแล้วค่ะ หลังจากคนเหล่านี้ไม่ได้ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในประเทศ แถมยังสร้างปัญหาเสียมากกว่าด้วยค่ะ
Y WORLD
ไม่นานมานี้นะคะ รัฐบาลออสเตรเลียตัดใจยกเลิก Golden Visa หรือวีซ่าทองคำสำหรับมหาเศรษฐีที่หอบเงินก้อนโตมาลงทุน เพื่อแลกสิทธิพำนักถาวรในออสเตรเลีย หลังข้อมูลชี้ว่านักลงทุนกลุ่มนี้แทบไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศอย่างที่เคยหวังไว้สำหรับวีซ่าทองคำเป็นแคมเปญดึงดูดมหาเศรษฐีต่างประเทศรายใหญ่ ให้โยกเงินก้อนโตของตนมาฝาก หรือลงทุนซื้อทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ในประเทศ เป็นช่องทางกระตุ้นเศรษฐกิจที่หลายประเทศนิยมใช้ โดยให้สิทธิวีซ่าในการพำนักหรือย้ายถิ่นถาวรค่ะ ซึ่งทางออสเตรเลียก็ได้เปิดวีซ่าทองคำสำหรับนักลงทุนต่างชาติเป็นครั้งแรกในปี 2012 ภายใต้โครงการนวัตกรรมธุรกิจและการลงทุน ซึ่งมีการแบ่งวีซ่าประเภทนี้ออกเป็น 2 หมวดสำหรับนักธุรกิจด้านนวัตกรรมและนักลงทุน โดยกำหนดเงื่อนไขเงินที่ต้องใช้ลงทุนในออสเตรเลียมากกว่า 5 ล้านเหรียญออสเตรเลียขึ้นไป หรือประมาณ 117.5 ล้านบาท และตั้งเป้าว่าจะได้เศรษฐีมาช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจหรือลงทุนในธุรกิจด้านนวัตกรรมให้ขยายตัวมากขึ้น แต่ทว่านะคะผลลัพธ์เนี่ยกลับไม่เป็นดังหวัง เพราะเศรษฐีจำนวนไม่น้อยต้องการวีซ่าทองคำเพื่อได้สิทธิ์อยู่ถาวรในออสเตรเลียเท่านั้น อีกทั้งวีซ่าทองคำไม่ได้จำกัดอายุ หรือต้องมีทักษะทางภาษาอังกฤษ ดังนั้นผู้ที่มีสิทธิ์ยื่นใบสมัครจะเป็นใครก็ได้ ที่ไม่มีคดีติดตัว และมีหลักฐานเงินทุนที่มั่นคงเกิน 5 ล้านดอลลาร์ ก็สามารถสมัครวีซ่าประเภทนี้ได้ นั่นจึงทำให้วีซ่าทองคำของออสเตรเลียนิยมในหมู่มหาเศรษฐีจีน ทั้งนี้จากข้อมูลพบว่ากว่า 85% ของวีซ่าทองคำ 100,000 ใบที่ออกให้ตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปัจจุบันเป็นชาวจีน ที่หลายคนเชื่อว่าอาจเป็นเพราะตัวเลขหมวดวีซ่าทองคำออสเตรเลียใช้รหัส 888 ที่ถือเป็นเลขมงคลของชาวจีนด้วยค่ะ แต่ทว่านะคะผู้ที่ได้วีซ่าทองคำไปแล้ว กลับไม่ได้นำเงินมาลงทุนต่อยอดจริงๆ อย่างที่รัฐบาลออสเตรเลียคาดหวังไว้ หลายคนค่ะแค่ต้องการย้ายเงินเก็บทั้งชีวิตมาเพื่อหาที่เกษียณอยู่สบายๆในออสเตรเลียมากกว่า แถมยังทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ในประเทศพุ่งสูงขึ้น จนพลเมืองแท้ๆในประเทศหลายครอบครัวไม่สามารถซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะวีซ่าทองคำยังถูกวิจารณ์ว่าเป็นช่องทางให้กับเจ้าหน้าที่รัฐต่างชาติ หอบเงินที่ได้จากการคอร์รัปชันฟอกเงินมาซุกซ่อนไว้ในออสเตรเลีย อีกทั้งรัฐบาลปัจจุบันของออสเตรเลียที่มาจากพรรคแรงงาน มีนโยบายลดจำนวนผู้ย้ายถิ่นต่างชาติให้น้อยลง เท่ากับจำนวนก่อนยุคโควิด -19 ด้วยค่ะดังนั้นนะคะจึงมีการพิจารณายกเครื่องระเบียบกฎเกณฑ์การยื่นวีซ่าย้ายถิ่นฐานสำหรับชาวต่างชาติใหม่หมด และได้ตัดวีซ่าทองคำทิ้ง แต่เพิ่มสัดส่วนของวีซ่าแรงงานที่มีทักษะสูง ภาษาอังกฤษดี เป็นที่ต้องการในตลาดแรงงานที่ออสเตรเลียแทนค่ะ ไม่เพียงแค่ออสเตรเลีย แต่หลายชาติในยุโรปก็เริ่มตัดสินใจยกเลิกให้วีซ่าทองคำแก่เศรษฐีต่างชาติแล้วเช่นกันค่ะ อย่างเช่นสหราชอาณาจักร ไอร์แลนด์ ส่วนสเปนและโปรตุเกสได้เริ่มลดจำนวนการออกวีซ่าทองคำแล้ว เพื่อที่จะยกเลิกอย่างถาวรในไม่ช้า เนื่องจากรัฐบาลกลางของกลุ่มประเทศสหภาพยุโรป เริ่มมีทัศนคติในแง่ลบต่อโครงการวีซ่าทองคำที่มักถูกมองว่าเป็นการขายวีซ่าแก่บุคคลที่อาจโดนคว่ำบาตรหรือถูกขึ้นบัญชีดำจากชาติตะวันตก หรือเป็นช่องทางไซฟอนเงินธุรกิจจากต่างประเทศค่ะ ส่วนประเทศไหนที่ยังมีมาตรการวีซ่าทองคำอยู่ ก็เริ่มหาทางเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบคุณสมบัติผู้สมัครใหม่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วด้วยค่ะ
Y WORLD.